ตาลืมไม่ขึ้นนะคะ ตอนนี้ตาบวมนะคะ ตาบวมหน้าบวมนะคะ ตอนนี้หน้าบวม ก็ดีขึ้นแล้วนะคะ ไม่คันแล้วนะคะ ขอบคุณทุกคนนะคะที่เป็นห่วงยายนะคะไลฟ์แรกตั้งแต่เช้าเพิ่งตื่น เพราะว่ากินยาเมื่อคืนที่คุณหมอให้ยามานะ กินแล้วที่นี่มันก็เลยหลับตื่นมาก็หน้าบวม ตาบวม ขอบคุณ เอฟ ซี ที่เป็นห่วงทุกคนเลยนะคะ เดี๋ยวเปิดบ้านให้มันอากาศเข้าบ้านก่อน ขอบคุณนะคะที่ใครเป็นห่วงยายนะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจ ขอบคุณทุกไลค์นะคะ ตื่นแล้วจ้า ตื่นแล้วค่ะ ขอบคุณ เอฟ ซี ที่น่ารักที่ใครเป็นห่วงนะคะ ยายขอบคุณ เอฟ ซี ทุกคนนะคะ ขอบคุณมากๆเลยนะคะ ที่บอกเพื่อนๆ เพื่อนๆก็โทรมาหายายเขาเป็นห่วงยายเนาะ ก็ดีใจนะคะ ขอบคุณเพื่อนๆนะคะ ที่ที่เป็นห่วงเป็นใยนะคะ ไลฟ์แรกวันนี้นะคะ ขอบพระคุณค่ะ ตื่นมาหน้าบวม ตาบวมนะ ตอนนี้ตาก็บวมมากเลยนะคะนี่ ตาลืมไม่ขึ้นเลย บวม หน้าก็บวมนะคะ ตอนนี้เปิดร้านไออากาศให้มันเข้าบ้านก่อนนะคะที่ตื่นมาก็ร้อนเลยนะคะ โอ้ยขอบคุณทุกกำลังใจ ขอบคุณทุกไลค์นะคะ ขอบคุณทุกคนที่เป็นห่วงนะคะ ขอบพระคุณมากเลยนะคะ ขอบคุณนะคะ ยายก็ดีขึ้นแล้วนะคะ ไม่คันแล้วนะคะ ไม่คันแต่หน้าบวมนะคะ ตอนนี้หน้าบวมตาบวมนะคะ ไม่คัน แล้ว ก็มาถึงเมื่อคืน ดึกดึก หน้ากระบวมนะคะตอนนี้ ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกคนนะคะที่ใครเป็นห่วงขอบคุณทุกกำลังใจขอบคุณทุกไลค์ค่ะ ขอบคุณ เอฟ ซี ที่น่ารักทุกคนเลยนะคะ เพิ่งตื่นมาค่ะสวัสดีค่ะ อ้าวน้องเมย์สวัสดีค่ะน้องเมย์คนสวย เป็นไงสบายดีใช่ไหมคะ น้องเฟดเป็นยังไง ยายดีขึ้นแล้วค่ะ ขอบคุณนะคะน้องเมย์ มันเมื่อคืนกินข้าวอาหารเป็นพิษแพ้คัน คันแล้วก็เลยไปหาหมอไปโรงพยาบาลเมื่อคืนนี้ค่ะ ก็เนี่ยเพิ่งตั้งแต่เมื่อคืนเนี่ยเพิ่งตื่นมาตอนนี้นะเพิ่งตื่นมาขอบคุณน้องเมย์นะคะที่เข้ามา ขอบคุณนะคะแม่คิดถึงตลอดนะลูกคิดถึงทุกคนอยู่ที่จำปาดงนะคะคิดถึงมากๆเลย เมื่อคืนพี่อนุวัฒน์ก็โทรมาแล้วก็แอนแฟมิลี่ก็โทรมาแล้วก็พี่ละวันก็โทรมาทุกคนก็ เขาเป็นห่วงยายเนาะ ก็ดีใจนะคะเมื่อคืนที่ ที่ทุกคนโทรมาหา ดีใจมากเลยนะคะเมื่อคืน ขอบคุณน้องเมย์นะคะ ขอบคุณมากเลยค่ะ ที่เข้ามานะคะ ดีขึ้นแล้วค่ะน้องเมย์ เป็นไงพี่เหน่งก็สบายดีเนาะดูคลิปให้ตลอดนะคะดูคลิปให้อยู่นะคะเข้าไปดูคลิปให้ ทุกคนเลยนะคะยายก็เข้าไปดูคลิปให้ทุกคนนะคะอยู่ที่จำปาดง เดี๋ยวว่างๆจะเข้าไปหานะคะ จะเข้าไปเล่นด้วยนะคะ มาอยู่บ้านสามเดือนแล้วยังไม่มีเงินเดือนเลยค่ะ เดี๋ยวให้มีค่าน้ำมันรถก่อนเดี๋ยวจะไปนะคะ คิดถึงพี่เหน่งคิดถึงน้องเมย์นะคะ เอาไว้ให้น้องคลอดเดี๋ยวจะไปช่วยเลี้ยง ขอบคุณน้องเมย์นะคะที่ ที่ที่ เข้ามาทักทายกับพี่เหน่งนะคะขอบคุณมากๆเลยนะคะ ยายยังพูดถึงอยู่เลยเดือนหน้าก็วันเกิดยายแล้วใครใครจะมาเซอร์ไพรส์ยายนะยายบอก ยังขอบคุณน้องเมย์พี่เหน่งเลยบอกว่าปีที่แล้วมีเซอร์ไพรส์วันเกิดยาย ปีนี้ใครจะเซอร์ไพรส์ยายยายยังคิดอยู่ เดือนหน้าวันที่สิบเก้าก็วันเกิดยายแล้ว ที่น้องเมย์จัดให้ตอนนั้นกับพี่เหน่งยายก็ขอบคุณมากเลยนะคะขอบคุณนะคะดีใจมากๆไม่เคยลืมเลยนะคะ ไม่เคยลืม ที่พี่เหน่งกับน้องเมย์จัดวันเกิดให้วันนั้นนะไม่เคยลืม คิดถึงทุกคนที่อยู่จำปาดง พี่เน่งยายใกล้จะถึงหนึ่งแสนแล้วนะ ยายจะทำให้ได้เหมือนเหมือนเหมือนบอกพี่เน่งนะว่า เอ่อจะให้ได้ครบแสนภายในปีนี้ ตอนนี้ขาดอยู่ หกพันกว่าเองนะคะ ขาดอยู่หกพันกว่า ยายมาได้สามเดือน มีผู้ติดตามมาหมื่นกว่าแล้วนะคะ ตอนยายมามันแปดพันสองใช่ไหม ตอนนี้มันเก้าพันสามแล้ว ใกล้แล้วนะคะ ไม่เกิน ไม่เกินสามวันน่าจะได้สี่พันนะคะ ก็ขาดอีกหกพันนะคะ จะทำให้ได้นะคะ จะทำให้ได้ ครบหนึ่งแสนผู้ติดตาม ขาดอยู่หกพันนะคะ ขาดอยู่หกพัน ความฝันของยายใกล้จะเป็นจริงแล้วนะคะ ขอบคุณนะคะที่เข้ามานะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจเลยนะคะ ดีใจมาก คิดถึงตลอด กำลังเปิดร้านเพิ่งตื่นนอนกินยาเมื่อคืนที่ให้หมอให้มาเพิ่งตื่น หมอให้ยามาก็ มียาทาแล้วก็ ยากิน แต่ยากินไปแค่เม็ดเดียวเอง ดูเพิ่งตื่นอ่ะ กินเม็ดเดียวเพิ่งตื่น เพราะว่ามัน รู้สึกว่ามันหลับไปเลยนะคะ มันเหมือนกับว่ากินแล้วให้เรา พักผ่อนหรือยังไงยายก็ไม่รู้มันหลับยาวเลย ฝันไปทั่วทีปเลยทีเนี้ย ตื่นมายังไม่ได้กินอะไรเลยเนี่ยเนี่ยกินแค่น้ำเพราะว่าเพิ่งตื่น ก็เลยก็เพิ่งมาเปิดร้าน ขอบคุณน้องเมย์พี่เหน่งนะคะ เข้ามานี่ร้านยาย นี่นะคะ ก็ประมาณนี้นะ ร้านเสริมสวยก็ไม่มีอะไรนะคะ ขอบคุณพี่เหน่งน้องเมย์นะคะ นี่ ร้านเล็กๆ แต่ก็ไม่มีลูกค้าหรอก ก็เปิดไว้ให้มันมีอากาศหายใจ ให้มันมีอากาศหายใจนี่ รูป เอ่อพี่เหน่งน้องเมย์บอกว่าอยากเคยเห็นรูปยาย อยากเห็นรูปยายตอนสมัยแต่ก่อนใช่ไหม นี่ สมัยที่ยายเรียนอยู่อ้าวพี่เหน่งดู น้องเมย์ดู สมัยที่ยายไปเรียนเสริมสวย ตอนนี้ประมาณอายุยี่สิบสองปีได้ อาจารย์ประเสริฐศักดิ์ในสมัยนั้นน่ะใครถ้าอยากเห็นนี่ ใครอยากเห็นยายสมรเนี่ยเสื้อขาวนี่แหละ ที่ผมหยิกๆนี่แหละ เพราะว่าพี่เน่งบอกว่าอยากเคยเห็นรูปยายตอนนั้นใช่ไหมนี่แหละ แล้วก็จะมีให้ดูอีกเดี๋ยวยายจะให้ดูอีกพี่เน่งอย่าเพิ่งออกไปนะเดี๋ยวยายจะให้ดู ตอนที่ยาย เด็กๆนะคะ นี่พี่เน่งถ่ายเอาเด้อนี่สวยไหม อันนี้นานแล้วนะคะ อันนี้ประมาณอายุยี่สิบมา ยี่สิบห้าได้ นี่นะคะ ตอนอายุยี่สิบห้าได้ตอนนี้นะคะ อยากเห็นยายตอนเด็กๆเห็นพี่เหน่งถามบอกว่าเออกับน้องเมย์อยากเห็นยายตอนแต่ก่อนจังเลยนี่แหละ เออให้ดูแล้วนะคะแล้วก็รูปก็เก่าก็มีเยอะนะคะ แต่มันก็อยู่ในอัลบั้มจะเยอะมากเลยอัลบั้มประมาณยี่สิบกว่าอัลบั้มยี่สิบสามสิบอัลบั้มสมัยแต่ก่อนจะ จ้างเขาถ่ายแผ่นละห้าบาทเนาะสมัยแต่ก่อนอะ จ้างเป็นแผ่น อันนี้ก็รูปที่ยายไปเที่ยวแต่ละที่นะคะพี่เนง นี่นะคะแต่ละที่นะคะไปเรื่อยๆคนมักไปเนาะ คนชอบไป คนชอบเที่ยวดูแต่ละที่อันนี้ก็ไปเที่ยวพัทยานะคะ จอมเทียนนะคะนี่ก็ อะไรนะบุรีรัมย์นะคะที่สวนดอกไม้ที่บุรีรัมย์เนี่ยที่ยายไป อันนี้ก็บุรีรัมย์เนี่ย ตอนนี้มันเป็นแบบไหนเราไม่ได้ไปนานแล้วอันนี้ไปหลายปีแล้ว นี่ใครมาบ้านยายอย่าตกใจนะนี่ <laughs> อย่าตกใจนะ บ้านยายเป็นแบบนี้ค่ะพี่เน่งน้องเมย์ ใครมาเห็นบ้านยายเขาจะตกใจทุกคนเลยนะคะตกใจเพราะอะไรเขาบอกว่าเป็นพิพิธภัณฑ์รูปยายสมรเหรอ อย่าตกใจนะคะ อันนี้ลูกสาว อันนี้ลูกสาว อันนี้ยายกับลูกสาวนะคะนี่ อย่าตกใจเด้อเวลาเห็นยายกับลูกสาว เพราะว่ามันเยอะมากใครมาเห็นเขาจะตกใจลูกอันนี้ยายตอนอายุยี่สิบ พ่อกับแม่นะคะนี่แต่ว่าพ่อกับแม่เสียนานแล้วนะคะ นี่สมัยนั้นอะ สมัยนั้นพ่อกับแม่นะคะนี่ ตอนยายอายุยี่สิบห้าเนี่ยตอนนี้ นี่แหละสมัยแต่ก่อนยายจะเป็นแบบนี้ อันนี้ไปเที่ยวเชียงใหม่อันนี้ก็ลูกสาว ยายจะชอบไปเที่ยวอันนี้ก็หลานชาย ขอบคุณนะน้องเมย์พี่เน่งน้องเมย์เข้ามายายดีใจมากเลยโอ้ยดีใจหลายๆเด้อ นี่แหละประมาณนี้แหละพี่เน่งน้องเมย์ คิดถึงนะใครเนาะจะซื้อยายยังพูดถึงตลอดว่าโอ้ยวันเกิดวันเกิดยาย พี่เน่งกับน้องเมย์จัดให้ ตอนนี้เอ่อ ปีนี้ใครเนาะจะเซอร์ไพรส์ยายยายก็เลยคิดอย่างนี้ใครเนาะเพื่อนว่านี่อย่าอย่าตกใจนะใครมาเที่ยวอันนี้หลานชายเขาไปเที่ยวประเทศจีน เขานั่งอยู่บนเครื่องบิน อย่าตกใจเด้อถ้ามาเที่ยวบ้านยายนะคะอย่าตกใจ รูปยายจะเยอะเป็นพิเศษ เพราะว่ายายเป็นเป็นคนชอบถ่ายรูปส่วนตัวมากๆเลยจะไปเที่ยวไหนยายจะมีรูปทุกที่อันนี้ก็อยู่เชียงใหม่นะคะ อันนี้ก็อยู่บ่อน้ำพุร้อนกำแพงเพชรนะคะนี่เอาไข่ไปลวกสุกได้ทันทีเลยนะคะ ยายจะไปหลายที่มากเลย อันนี้ก็อยู่หางดงเชียงใหม่ ยายก็ไปเที่ยวเชียงใหม่บ่อยมาก อันนี้ก็อยู่พัทยานะคะ อยู่บนเขา เขาอะไรเนาะที่มีพระ หลวงหลวงอะไรที่อยู่ กรมหลวงอะไรที่อยู่บนเขาอ่ะ อันนี้ก็อยู่ค่ำอะไรนะศรีสะเกษพญานาคกันน่ะ เขาเรียกวัดอะไรยายก็จำชื่อไม่ได้แล้ว ไปสองครั้งสามครั้งแล้วแต่จำไม่เคยได้ อันนี้พิเศษ อย่าดูนาน โอ้ยคิดถึงทุกคนนะ โอ้ยพูดแล้วน้ำตาจะไหล มามาเข้ามาช่องยายยายก็ดีใจแล้ว ขอบคุณนะคะ ขอบคุณพี่เน่งน้องเมย์มากๆเลย ขอบคุณ เอฟ ซี ที่น่ารักทุกคนที่เป็นห่วงยายเมื่อคืนนี้ ที่ยายไปหาหมอกลับมาแล้วนะคะ เอฟ ซี นะคะ ก็ บ้านยายก็จะร้อนนิดนึงนะคะ ไม่มีฝ้าเห็นไหมคะ กลางวันยายก็จะอยู่บ้านไม่ค่อยได้ ร้อนมาก เพราะว่ามันไม่มีฝ้าแล้วก็มันมีแต่เหล็ก กลางวันยายจะอยู่ไม่ได้เลยนะคะ น้องเมย์พี่เน่ง นี่บ้านยายจะเป็นอย่างนี้มันมันร้อนนะคะ กลางวันจะอยู่ไม่ค่อยได้นะคะ มันร้อนเป็นแบบ มันเหมือนยังไงนะมันร้อนมากๆอ่ะ มันเป็นเหล็กทั้งหมดเลยนะคะ พี่เน่งน้องเมย์ คิดถึงตลอดนะคะ โอ้ย ก็ ปีนี้ ยายจะทำให้ได้เดี๋ยวยายก็จะไปหาพี่เน่งคิดว่าถ้าอยากยายอะ ได้ครบหนึ่งแสนก็ต้องไปหาพี่เน่งขอพิษขออะไรขอโล่ใช่ไหม ยายก็วาดภาพไว้แล้ว ก็โอ้ย คิดถึงทุกคนนะคะ คิดถึงมากๆเลยนอนตื่นเมื่อกี้มันก็เลยหน้าบวมนะ เพราะว่ากินยาด้วยหรือเปล่าไม่แน่ใจนะคะ กินยาด้วย ก็เพิ่งตื่นเนาะขอบคุณ เอฟ ซี ที่น่ารักทุกท่านนะคะ ขอบคุณน้องเมง พี่เน่งน้องเมย์นะคะ แม่คิดถึงตลอดรักทุกคน รักทุกคนนะคะ คิดถึงทุกคนเมื่อ อ่า เมื่อ เมื่อคืนที่อนุวัฒน์โทรมายายก็ น้ำตาจะไหลก็บอกว่า ยายอย่าร้องรีบไปโรงพยาบาลเลย บอกว่าตอนนี้จะไปโรงพยาบาลแล้ว ก็เลยบอก ไปเลยยายใครพาไปบอกไปเองค่ะขับรถไปเอง ก็เลย แกบอกว่าห้ามร้องนะห้ามร้องก็ดีใจเนาะเพื่อนๆโทรมา เขาอยู่บ้านรู้สึกว่าตอนนั้นจะอยู่บ้านแม่ออฟหรืออยู่ตรงไหนไม่รู้เมื่อคืนนี้เขาพากันทำผักกัน เขาบอก ยายก็เข้าไปดูคลิปด้วยแล้วก็ ยายก็เปิดหน้ากล้องตอนที่เอ่อแกโทรมาก็ ก็บอกว่ามันคันมากมันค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 ันแบบ พอกินเสร็จรู้สึกว่ามันผะอืดผะอมมันอ้วกมันก็เลยคันคันคัน ก็เลยบอก เอฟ ซี ว่า เอฟ ซี ยายไม่ไหวแล้วยายจะไปโรงพยาบาลแล้วค่ะ เอฟ ซี ยายจะถูบ้านให้เสร็จแล้วยายจะอาบน้ำไปโรงพยาบาลนะ ก็เลยบอก เอฟ ซี อย่างนี้ก็เลยเออ ก็เลยบอก เอฟ ซี ค่ะยายไม่ไหวแล้วตอนนั้น เอฟ ซี ดูอยู่สามร้อยกว่าท่านนะคะสามร้อยแปดสิบกว่านี่แหละ ประมาณนั้นแหละ ยายบอกว่ายายไม่ไหวแล้วยายจะขอลงไลฟ์อาบน้ำไปโรงพยาบาลก่อน กำลังไลฟ์ไลฟ์อยู่ลงเสร็จเพื่อนๆก็โทรมาดีใจแบบสุดๆเลยไม่เคยดีใจอะไรขนาดนี้ ดีใจพี่ละวัน ก็โทรมาแอนแฟมิลี่ก็โทรมาพี่อนุวัฒน์ก็โทรมา ก็ก็เลยเปิดกล้องก็ ดีใจเพื่อนๆไม่ทิ้งกันเนาะดีใจแบบยังไงล่ะเราไม่ได้อยู่คนเดียวเลย อะไร ขอบคุณนะคะขอบคุณทุกคนเลยนะคะที่เป็นห่วงยายเมื่อคืนนี้ยายก็อาบน้ำเสร็จยายก็ขับรถไปเลยนะคะเมื่อคืนนี้ขับรถก็บอกว่าไหวไหมยายไหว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 ยายก็บอกไหวไหวค่ะไหวไหว ยายก็บอกแค่นี้ ขอบคุณน้อง เมย์พี่เน่งนะคะขอบคุณนะคะขอบคุณ เอฟ ซี ทั่วโลกเลยนะคะขอบคุณ เอฟ ซี ลุงป้าด้วยนะคะ ที่ ทุกคนเป็นห่วงยายแล้วไปคอมเมนต์บอกเพื่อนๆนะคะไปคอมเมนต์บอกช่องเพื่อนๆที่อยู่จำปาที่อยู่ กกอก เขาก็เลยได้รู้เขาก็เลยได้โทรมาหายายเพราะว่า เอฟ ซี ออกจากช่องยายก็ไปบอกเพื่อนๆในไลฟ์สดเพื่อนๆว่ายายสมรกินอาหารเป็นพิษ กินข้าวเสร็จมัน เป็นยำผักกาดดองอ่ะยายไม่เคยกินด้วยยี่ห้อนี้กินครั้งแรกก็เป็นเลยนะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจขอบคุณทุกไลฟ์นะคะบ๊ายบายเจอกันไลฟ์หน้านะคะขอบคุณทุกคนค่ะ